เบาหวานเกิดจากความผิดปกติของร่างกายที่มีการผลิตฮอร์โมนอินซูลินไม่เพียงพอ ส่งผลให้ระดับน้ำตาลในกระแสเลือดเพิ่มสูงมากยิ่งขึ้น เนื่องมาจากการที่ร่างกายไม่สามารถใช้น้ำตาลได้อย่างเหมาะสม ผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานจะมีอาการเบื้องต้นคือ ปวดปัสสาวะบ่อยครั้งขึ้นทั้งกลางวันและกลางคืน เนื่องจากในกระแสเลือดมีน้ำตาลค้างอยู่เป็นจำนวนมาก ไตจึงทำการกรองออกมาในรูปปัสสาวะ ทำให้ปัสสาวะมีรสหวาน นอกจากนี้ผู้ป่วยจะมีอาการกระหายน้ำ อ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย และเบื่ออาหาร รวมไปถึงมีอาการชา น้ำหนักตัวลดลง และสายตาพร่ามัว สาเหตุที่สำคัญคือ พันธุกรรม โรคอ้วน ภาวะสูงอายุ เหล้าและบุหรี่ รวมไปถึงยาบางชนิดอีกด้วย โรคเบาหวานทำให้เกิดโรคแทรกซ้อนที่เท้า ซึ่งมีสาเหตุจากหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงเท้าตีบ ทำให้เลือดไปเลี้ยงเท้าไม่เพียงพอ รวมไปถึงปลายประสาทอักเสบ ทำให้เกิดแผลกดทับ นอกจากนี้โรคแทรกซ้อนทางผิวหนัง เช่น ผิวแห้ง และเชื้อรา ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดแผลที่เท้าได้เช่นเดียวกัน และหากเป็นมากอาจถึงขั้นสูญเสียอวัยวะส่วนขาและเท้าได้ ปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดแผลในผู้ป่วยเบาหวาน ได้แก่ ผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานมานานมากกว่า สิบ ปี และพบว่าผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานมานานมากกว่า ยี่สิบห้า ปี มีโอกาสเสี่ยงถูกตัดขาสูงถึงร้อยละสิบเอ็ดเลยทีเดียว นอกจากนี้ ผู้ป่วยในกลุ่มเพศชาย มีโอกาสเสี่ยงต่อการเกิดแผลได้ง่ายกว่าผู้ป่วยในกลุ่มเพศหญิงอีกด้วย สาเหตุของการเกิดแผลอื่นๆอีกได้แก่ การสูบบุหรี่ และการมีภาวะแทรกซ้อนทางตา หัวใจ และไตอีกด้วย การป้องกันแผลบริเวณเท้า โดยบัญญัติสิบประการในการดูแลสุขภาพเท้าที่ผู้ป่วยเบาหวานสามารถทำได้ง่ายๆ ได้แก่ข้อที่หนึ่ง ล้างเท้าด้วยน้ำสบู่และน้ำสะอาด แล้วใช้ผ้าสะอาดซับให้แห้งทุกซอกทุกมุม ข้อที่สอง สำรวจเท้าทุกวันว่ามีบาดแผลหรือไม่โดยการส่องกระจก ข้อที่สาม ทาครีมหรือโลชั่นให้ทั่วบริเวณหลังเท้าและฝ่าเท้าเพื่อความชุ่มชื่น โดยหลีกเลี่ยงบริเวณซอกนิ้วเท้า ข้อที่สี่ สวมถุงเท้าที่เป็นผ้าฝ้ายระบายความร้อนได้ดี และควรเปลี่ยนถุงเท้าทุกวัน ข้อที่ห้า เลือกใส่รองเท้าหุ้มส้นให้พอดีกับเท้าไม่คับหรือหลวมจนเกินไป ข้อที่หก หลีกเลี่ยงการแช่เท้าในน้ำอุ่นหรือน้ำร้อนโดยเด็ดขาด เพราะจะทำให้เท้าพุพองได้ ข้อที่เจ็ด ควรตัดเล็บในแนวตรงและตะไบบริเวณมุมเล็บเพื่อป้องกันการเกิดเล็บขบ ข้อที่แปด หมั่นบริหารเท้าอยู่เสมอเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของเท้าและช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น ข้อที่เก้า หลีกเลี่ยงการดื่มสุราและสูบบุหรี่เพื่อป้องกันเส้นเลือดตีบ ข้อที่สิบ หากพบว่ามีแผลที่เท้าไม่ควรนิ่งนอนใจ ควรรีบไปพบแพทย์เพื่อรักษาทันที